Uniswap 3.0 กำลังจะมาภายในเดือนพฤษภานี้นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ Uniswap นะครับ หรือที่เราเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปยูนิคอร์นนะครับ รูปสัญลักษณ์ที่เป็นยูนิคอร์นหรือที่เราเรียกว่าเหรียญ Uni นะครับ เพิ่งมีการเปิดใช้ในประเทศไทย หรือมีการเทรดเหรียญในประเทศไทยเหรียญนี้นะครับ ในเดือน เมื่อประมาณเดือน2เดือนที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ อยู่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับ จุดต่ำสุดและจุดสูงสุดนะครับ ตลอดเดือนกุมภาถึงเดือนเมษายนนะครับ อยู่ที่ประมาณ700นะครับ กว่านะครับ ถึงประมาณ 1,300 นะครับ หรือ 1,290 กว่าเกือบ 1,300 นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ตอนนี้ก็น่าเทรดนะครับ ในถ้าเกิดใครชอบสายระยะสั้น นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็เป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของ Uni นะครับ เราจะ เป็นแฟนคลับ Uni นะครับสำหรับช่อง The Master Seed Tree นะครับ ก็จะเป็นช่องที่เป็นสาวก Uni เลยนะครับ ผมก็เก็บสะสมเหรียญนี้ไว้นะครับ เหรียญเดียวเลยนะครับ ไม่ไปเหรียญอื่นนะครับ และก็เหรียญ Uni เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้มันกำลัง เปิดอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นเวอร์ชัน 3.0 นะครับ เนื่องจากคลิป 2 คลิปที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึง Uni เนี่ย มันใช้งานยังไงนะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ แต่ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเจาะประเด็นที่ Uni เนี่ยเวอร์ชัน 3.0 เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ มันมีองค์ประกอบมีส่วนประกอบอะไรครับ ซึ่งในเวอร์ชันที่แล้วเราได้ในคลิปที่แล้วนะครับ 2 คลิปที่แล้ว เราได้อธิหรือ 3 คลิปที่แล้วเราได้อธิบายถึง Uni เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับนั้นเวอร์ชัน 3.0 เนี่ยมันพัฒนาไปอย่างไรบ้าง แล้วมันมีความโดดเด่นอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องไปดูกันนะครับ แต่ว่าเวอร์ชัน 3.0 เนี่ยเขาจะเปิดในเดือนพฤษภาคมปี 2021 อันเนี้ย นะครับ เป็นข่าวดีด้วยนะครับสำหรับ Uni ที่จะรับนะครับสำหรับนักลงทุนที่เข้ามาซื้อขายเหรียญโทเค็นนะครับ สร้างโมเดลธุรกิจของ Uni พอมากพอสมควรนะครับ และ Uni เนี่ย น่าจะทำให้นักลงทุนเข้ามา สร้างการระดมทุนนะครับ และการซื้อขายนะครับ ให้เหรียญเนี่ยนะครับ สามารถที่จะมีมูลค่ามีความน่าเชื่อถือสำหรับนักลงทุนในโลกของยุค โลกของธุรกิจโลกยุคดิจิตอลมากพอสมควรนะครับ และผมก็คิดว่า Uni เนี่ยน่าจะราคาไปไกลนะครับ ตอนนี้ก็โด่งดังแล้วนะ Uni ก็ เริ่มไปเทรดบนแพลตฟอร์มที่ใหญ่และกว้างมากขึ้นอย่างพวกของeToro นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม เทรด Forex นะครับระดับโลกนี้เลยนะครับก็มีผู้ใช้แพลตฟอร์มเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเป็นหลายสิบล้านคนเลยทีเดียว ซึ่ง Uni เนี่ยก็เราจะเห็นว่าในโดยเฉพาะกระแสในปีนี้นะครับค่อนข้างมากขึ้นนะครับแต่ราคาของ Uni เนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะมันยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับและแต่ว่าอัตราการขึ้นลงของ Uni นะครับในช่วง1เดือน2เดือนที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับคาดการง่ายยกเว้นตอนเวลาที่คริปโตมันปรับฐานนะครับอย่างที่ตอนเวลาที่ Bitcoin เนี่ยมันร่วงนะครับทำให้ราคาของ Uni เนี่ยมันมีปัญหาด้วยนะครับแล้วก็กระแสของ Ethereum ที่มันมีปัญหาด้วยที่ประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่มีปัญหาเรื่องเครือข่ายอะไรก็ตามนะครับที่ผมติดตามข่าวอยู่ก็ Uni ก็ร่วงไปด้วยนะครับเนื่องจากว่า Uni เนี่ยมันเป็น แพลตฟอร์มที่ยังไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะครับยังทำงานกับบนแพลตฟอร์มของ Ethereum แต่ว่า Uni ก็พยายามที่จะพัฒนารูปแบบและโครงสร้าง ธุรกิจบนบล็อกเชนในรูปแบบของตัวเองนะครับถึงแม้ว่าจะพึ่งกับ Ethereum อยู่นั้น ถ้าจะสังเกตได้ง่ายนะครับวันไหนราคา Ethereum ดี Uni ก็จะดีนะครับโดยปกตินะครับวันไหน ราคา Ethereum มีปัญหา Uni จะมีปัญหานะครับก็ต้องดูกัน ยาวๆดูกันต่อไปนะครับสำหรับใครเทรดเหรียญนี้นะครับผมแนะนำเลยถ้าระยะสั้นต้อง Uni เท่านั้นนะครับที่เป็นเหรียญที่อาจจะเป็นหนึ่งในใจคุณและเป็นเหรียญที่คุณชอบเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้น แพลตฟอร์มการซื้อขายนะครับ ในการแลกเปลี่ยนเงินสกุลดิจิตอลนะครับแบบ DeFi นะครับหรือการกระจายอำนาจนะครับ Uni ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มชั้นนำเลยนะครับของพวก ธุรกิจนะครับโลกยุคดิจิตอลนะครับ ได้ประกาศความสำเร็จนะครับในเวอร์ชัน 3.0 นะครับและก็เครือข่าย Ethereum ที่สำคัญทั้งหมดนะครับเพราะว่า Uni นี่ยัง ทำงานบนแพลตฟอร์ม Ethereum อยู่นะครับมีเครือข่ายอะไรบ้างนะครับที่ประกอบใน Ethereum อย่างเช่น Ropsten นะครับ Riki's Buy นะครับ Kovan แล้วก็ Goerli นะครับผมอาจจะสะกดผิดนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ และเราต้องดูนะครับว่า Uniswap ได้ประกาศรางวัลสูงสุดถึง แสนดอลลาร์สหรัฐทำอะไรนะครับโอ้น่าตื่นเต้นมากนะครับประกาศให้รางวัลนะครับสำหรับผู้ที่สามารถบอก ข้อเสียนะครับและจุดอ่อนของ Uniswap ได้นะครับ ว่า Uniswap เนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรนะครับ แต่ ข้อบกพร่องต่างๆเหล่านี้นะครับ ตอนนี้ได้ถูกเปิดเผยมาหนึ่งอย่าง นะครับคือเขาเรียกว่าบั๊กนะครับใน Smart Contract เวอร์ชัน 3.0 ของ Uni นะครับซึ่งจะเปิดในเดือนพฤษภาคม บั๊กนี่ก็น่าจะเป็นความรวดเร็วหรือว่าอุปสรรคปัญหาในการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ก็เขายังไม่ได้สรุป ตรงนี้นะครับว่า Uni มีปัญหาอะไรแต่ Uni เนี่ยเป็น ที่บอกนะครับว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นประชาธิปไตยนะครับเป็นประชาธิปไตยนะครับก็คือว่าคนที่ เป็นนักธุรกิจนะครับที่เข้ามาช่วยในการระดมทุนการซื้อโทเค็นของ Uni เนี่ยสามารถที่จะพูดนะครับและก็ให้ความคิดเห็นว่า Uni จะพัฒนาเครือข่าย ต่อไปอย่างไรนะครับก็มีหลายเหรียญนะครับที่ ใช้ในการเทรดนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็เป็นรูปแบบ นี้เหมือนกันนะครับในการพัฒนาระบบ ซึ่ง Uni เนี่ยก็พัฒนาระบบนะครับในรูปแบบนี้เลยนะครับพยายามที่จะ ให้ ระดม brainstorm นะครับความคิดของคนที่เข้ามาใช้งานในระบบนะครับแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียของระบบที่ Uni จะพัฒนายังไงต่อไปนะครับ นั้น Uniswap เนี่ยเป้าหมายอัปเกรดในระบบครั้งนี้นะครับในเวอร์ชัน 3.0 เนี่ย จะทำนะครับมีเป้าหมายคือสร้างประสิทธิภาพนะครับทางเป้าหมายเกี่ยวกับเงินทุนนะครับ และเป็นการใช้ในการบริหารสภาพคล่องอย่างพวก passive income นะครับในการกำหนดเหรียญ นะครับ และก็สามารถที่จะใช้ในการลงทุนใน DeFi นะครับหรือว่าการลงทุนบนแพลตฟอร์ม ที่กระจายอำนาจนั่นเองครับ ในการอัปเกรดในครั้งต่อไปนะครับของ Uni เนี่ยเขาก็คิดไว้แล้วนะครับว่าเขาจะประกอบด้วยค่าธรรมเนียมหลายระดับนะครับทำให้ liquidity นะครับ providers นะครับหรือ LP เนี่ย คือผู้รับราคา bid ask นะครับธนาคารก็เสนอให้โบรกเกอร์เนี่ยที่จะได้รับเงินชดเชยสำหรับการ รับความเสี่ยงที่หลากหลายในการเข้ามาทำ ธุรกิจบนแพลตฟอร์มของ Uni นี่เองนะครับ นั้น Uniswap นะครับเวอร์ชัน 3.0 เนี่ยนะครับ มีค่าธรรมเนียม 3 ระดับนะครับ แยกกันตามความผันผวน ของคู่เงินที่คาดไว้คือ 0.05% นะครับ 0.3% นะครับ และ 1.00% ซึ่งให้มีการป้องกันที่ดียิ่งขึ้นนะครับ จากการสูญเสียที่ไม่แน่นอนของ LP นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายคลิปอื่นนะครับว่า LP คืออะไรนะครับ แต่ Uni นะครับก็พยายามที่จะ ประกอบค่าธรรมเนียมหลายระดับนะครับ เพื่อจะ ให้คนที่เข้ามา ทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มนี้นะครับ ยอมรับความเสี่ยงนะครับ ตามจำนวนเงินที่ลงทุนครับ เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าค่าธรรมเนียมบนเครือข่ายของ Ethereum นะครับ เนื่องจาก Uni เนี่ย ทำงานบนแพลตฟอร์มของ Ethereum นะครับ อาจจะไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้ทุกระบบนะครับ แต่ยังมีอยู่ นะครับ ทำให้ค่าใช้จ่ายนะครับ ที่ทำงานบนแพลตฟอร์ม Ethereum ต้องเสียอีกต่อหนึ่งต้องเสียให้กับ Ethereum ด้วยนะครับ และมีค่าใช้จ่ายที่สูงประมาณ 67.86 ดอลลาร์นะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนโทเค็นบน Uniswap นะครับ ถึงแม้ว่าค่าเฉลี่ยตามข้อมูลของ Etherscan นะครับ Etherscan ก็คือว่าตัวที่ใช้ในการ ประมวลผลนะครับของเหรียญของ Ethereum นั่นเองนะครับ แต่ Decentralized Exchange นะครับ หรือที่เราเรียกตัวย่อว่า DEX นะครับ อย่าง Uniswap นะครับ ก็ยังดึงดูดปริมาณการซื้อขายที่สูง นะ ถึงแม้ว่ามันจะ ต้องเสียค่าธรรมเนียมจาก Ethereum นะครับ เพราะว่าทำบนแพลตฟอร์ม Ethereum อยู่ ยังพึ่งพา Ethereum อยู่ ยังไม่มีรูปแบบการวิเคราะห์ประมวลผลของตัวเองนะครับทำให้ค่านะครับใช้จ่ายเนี่ยมันสูงเพราะไปเสียค่าธรรมเนียมอีกต่อ ครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนักลงทุนส่วนมากเนี่ยก็ยังเชื่อใจใน Uni อยู่นะครับ และเราต้องมาดูนะครับวันที่ 20 เมษายนเนี่ยผู้ก่อตั้งนะครับ Uniswap อย่าง Hayden Adam นะครับได้โพสต์แพลตฟอร์มดังกล่าวว่ามีมูลค่าซื้อขายถึง 10,000 ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์เป็นครั้งแรกนะครับ ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ นักลงทุน ที่ชอบในการลงทุนใน โลกธุรกิจโลกยุคดิจิตอลเนี่ยนะครับ เข้ามาลงทุนใน Uni มากขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่า Uni ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เริ่มมีการเทรดบนแพลตฟอร์มชั้นนำของ ของกระดานคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับ และผมเชื่อว่า Uni นะครับ ตอนนี้ราคาจะยังไม่ได้ไปไกลมากนะครับ ในช่วง ไตรมาสนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับ Uni ถ้าเก็บอีกสัก2ปีผมว่าคุ้มนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคิดว่า เรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับ Uni นะครับ อยากให้ช่องของเรานะครับ หาข้อมูลตรงไหนนะครับนำเสนอตรงไหนมากขึ้นนะครับ อยากรู้อะไรมากขึ้นนะครับ สามารถโพสต์เข้ามาใต้คลิป เราจะพัฒนาช่องของเราต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์ เรามี 3 ช่องทางนะครับ คือ Blockdit Facebook และ YouTube นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ